ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ขณะนี้ก็เวลา สิบสองนาฬิกาเศษๆนะครับ เราก็จะมาลุ้นทุเรียนต้นนี้ว่าจะออกดอกหรือไม่นะครับ จากการที่ลมหนาวพัดมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมนั้น เจ็ดวันที่ผ่านมาปรากฏว่าหนาวมากนะครับ แล้วก็ทุเรียนต้นนี้เขาไม่ออกดอกนะครับ เราก็ยังคงให้น้ำเป็นปกติ แต่หลังวันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นมาจนถึงขณะนี้วันที่ ยี่สิบแปด นั้นอากาศเริ่มอบอุ่นขึ้น รวมทั้งขณะนี้มีลมพัดโยกมาเป็น จังหวะจังหวะนั้น เราก็จะมาลุ้นทุเรียนต้นนี้อีกครั้งว่าเขาจะออกดอกในระลอกนี้หรือไม่ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ในการที่ ต้นทุเรียนที่สวนของเราที่จะ ลุ้นเอาดอก ถ้าไม่ออกดอกมาในช่วงนี้จนถึงกลางมกรา ก็ถือว่ายกยอดไปปีหน้านะครับ นี่ครับสภาพของดอกของเขามี มีเท่านี้เองนะครับ มีนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ เนี่ย มีนิดหน่อยเท่านั้น แล้วก็มามีอยู่ตรงปลายปลายกิ่ง แต่ว่าภาพรวมของทั้งต้นนั้นถือว่าดอกยังไม่มาครับ ยังนิ่งอยู่ มี รวมแล้วทั้งต้นนะครับ ก็จะมีดอกเพียง สามสี่ กิ่งนะครับ เนี่ยกิ่งต่ำสุดเนี่ยพอได้นะครับ ก็มีดอกเป็นพวงพอได้ ข้างบนนั้นก็จะมีเพียง สองสาม กิ่งเท่านั้นเอง โดยรวมแล้วเห็นไหมโล่ง <laughs> ไม่มีดอกเลย เราก็จะมาลุ้นเอาดอกในโค้งสุดท้ายของปีนี้แหละครับ ว่าจะ ออกดอกมาหรือไม่ ทีนี้ก่อนหน้าที่ผ่านมานั้นนับตั้งแต่วันที่เก้าธันวาคมเป็นต้นมาสำหรับต้นนี้เราก็อ่อยน้ำหรือประคองน้ำพรมน้ำมาเรื่อยๆ เพื่อที่จะไม่ให้ใบของเขาร่วงนะครับ ก่อนหน้านั้น ในเดือนพฤศจิกายนนั้นเราทำการหยุดน้ำเพื่อที่จะเอาดอก ปรากฏว่าใบเก่าเขาร่วงมาเยอะ ร่วงมาแล้วยังไม่ออกดอกอีก อันนั้นก็ทำให้เราเริ่มไม่ อะไรอะไม่อุ่นใจนะครับ ก็เลยทำการ เติมน้ำให้เขาใหม่ จากวันนั้นถึงวันนี้ ใบที่เหลืออยู่ก็เริ่มเขียวๆขึ้น แล้วก็สิ่งที่เราลุ้นมากที่สุดก็คือนี่แหละครับ จากนี้ไปจนถึงกลางเดือนมกราคมเนี่ยต้นนี้จะมีดอกออกมาเพิ่มเติมหรือไม่ สำหรับลักษณะการให้น้ำนะครับ เราก็จะให้น้ำวันเว้นวันนะครับ ช่วงนี้ให้พอดินชุ่มเท่านั้นประคองรากไว้ เพื่อไม่ให้ใบของเขาร่วงหล่นไป รวมทั้ง ช่วงนี้ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนี่ช่วงนี้เราจะหยุดน้ำนะครับ เราจะหยุดน้ำก่อนเพื่อที่จะรอให้ดอกเขาออกมา นะครับแต่ถ้าแห้งมากไปหรือลมพัดดีๆอย่างนี้เราก็สามารถที่จะพรมน้ำไว้ประคองนะครับประคองไว้ก่อน ลุ้นว่าเขาจะมีดอกรอบสุดท้ายมาหรือไม่ปีที่แล้วต้นนี้ออกลูกหรือว่าแขวนลูกอยู่ทั้งหมดสามสิบลูกนะครับ อาจจะเป็นเหตุนั้นก็ได้ว่าเขาโทรมใน ฤดูกาลก่อนมาถึงฤดูกาลนี้เขาก็เลยยังช้าอยู่ โอเคนะครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่สวัสดีครับ